สบายดีพี่น้องว่าสู่ทุกคนของสุบอนจ้ะ แมวก็หมาบาดแพร่ว่าพี่น้องจ้า อันอันหมาเดียให้กัน เขาเอ็นเปล่าเอากี่ใกล้ๆมันเดี๋ยวท้ายคลิป หมาเดียให้แมวพี่น้องจ้า
กัดตีนเลยกัดตีนเลย
มันจะหยอกนะกัดตีนมันด้วยนะ หมาเดียให้แมว
ที่ออก
หยอกเลยพ่อย บ่ต้องมาดมข่อยบ่ต้องมาเดียข่อยข่อยบ่มักหมาข่อยบ่แม่นนางงามนี้ <laughs> เขายันเผานี้กันมันจะได้พ่อหน้าที่เอา ถ้าวันนี้มันก็สินำจะไปหนีหมอมโอ้ย บ่ได้สำแง้วไม่ตามเจ้านี่ดิ งั่งซั่นว่าเด้ ใส่โซ่ไว้พี่น้องเอ้ยบ่ใส่โซ่บ่ได้ดอก ไปแหนตั้งแต่อันไก่ขอ ไปไปไป
คืนนี้มอมก็ได้วะ
เอาไปไกลขึ้นนะ
คืนนี้มอมก็ได้วะ คืนนี้มีดีกว่าคืนนี้พันดาดีกว่า
หมากับแมวบ้านแพรวาบ่ได้กัดกันเด้พี่น้องคือแพรวาบอกกันแหละปกติแมวกับหมาบ้านนี้มันจะเห็นในแดนทวนๆนี่บ่ได้นี่ เลียให้กันนี่แหละนี่ ไปให้หมี ให้หมีไปหมีไอ้หมีอะเลียให้น้องดูหมีเลียให้น้องดู เลียให้น้องดู จะกะอะไรอันนั้นก็ไหลอู้ อือหือ น่ะน่ะ ไอ้ยางพอได้เด้ไอ้มอมมอม <laughs> ขี่ให้น้องขี่หลังดู น้องขี่หลังดูมึงเนี่ยให้น้องขี่หลังดู อ่ะ น้องขี่หลังดู เอา กอดคอมันดิกอดคอมัน กอดคอมัน
หางมึงหมีก็คือหางมึงคือ
กอดคอมัน
หางแต่ก่อนจับไม่ได้ดิ
กอดคอมันมึงหยอกท้าท้าท้าลมเนี่ยเลย
แต่ก่อนจับหางไม่ได้ดิเดี๋ยวนี้จับได้แล้ว
เอาด้วยนี่ด้วยนี่ เดี๋ยวให้เขาด้วยด้วย
หลุด
กัดให้ไปเนาะเดี๋ยวให้ไปเนาะ
ที่กัดตรงไหนวะ
ก็ยางมึนดีเด้มันก็หยอกเขาด้วยว่ารุดเขาเผลอเอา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 ใหญ่มันใหญ่มัน
กัดตรงไหนดีวะ
ใหญ่งะเพชรละเพชรละเพชรละกอขามันคุบขามันไว้เร็ว คุบขามันไว้คุบขามันไว้
ลูกหน่อยพูด
อันนี้ก็ยังมึน นั่นนะเอาเอาเอา
นั่นแหละเรื่องไหนนี่
เอาโอ๊ย ทำอะไรกันนั่นน่ะเอ้ยบัดสีบัดทะดึง เออเท้าเรียนตามพ่อใหญ่เลยพี่น้องจ๋าผลเรียนไปแล้วนะ เนี่ยสิไปอันนั้นทางหญ้า อันนี้ใส่อันนี้ไว้จ้ะพี่น้องจ๋าใส่สูไว้บ่ใส่บ่ได้ดอกไปแหนตั้งแต่ แหนแต่ไก่ขอมากองเอาเหาะไว้ ไอ้ขาวไปเด้พี่น้องติดสัตว์หายไปเลยจ้ะ ไอ้ขาวมันมาบ้านมากินข้าวเบิดเลยกินข้าวแต่ละหม้อเขาบ่กินมากินจนเกลี้ยงตับแล้วก็หนี มากินสั่งกินลาแล้วก็หนีเลยจักก็หนีติดไปติดสัตว์ตามหาก็บ่เห็น เหลือสามตัวเลย แพนด้า ม่อมหมีนี่ มันกัน หมี อันนี้หมาเจ้าถิ่นหมาเจ้าบ้าน มีแต่เฮือนพี่น้องเอ้ยนี่บ่ไปไสดอก จะสิเรียนไปไสก็ไปเขาบ่ไปเฝ้าเฮือนอย่างเดียวแล้วนี่ อันนี้บ่ได้เด้อนี่ยางมึนนี่แพนด้านี่ แล้วไก่เขาตัวมาบักใหญ่หนึ่งไก่ตีครับพ่อ
จะกี่ตามเลยกูจะไว้ เนี่ย
พี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งจะเหมียวตามพ่อใหญ่
ตามที่จะ
เบิ่งจะเหมียวตามพ่อใหญ่ โอ้ยนับพ่อใหญ่ได้ไปทางหญ้ามันก็แด่นำเรานี่ดิ ฮึ เอาคือหวัดดีกล้องนี่ หวัดดีกล้องหน่อยสิไหนล่ะ
สวัสดีครับ
ดูว่าแพนด้า นั่น
มา
นี่นี่แหละเนี่ยปล่อยมันอยู่กับหมานี่
เป็นนี่มินนะ
ไปนอนนะเอาอย่าเขาหยอกไปนอนจะคาเขาโอ้ยแม่คุณเอ้ย กินน้ำซะหน่อย ไปกินน้ำก็เข้าเสิร์ฟให้น้ำไปเถอะ เสิร์ฟกินน้ำเขาเร็วๆกินน้ำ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 โอ้ยกินน้ำแข็งกับเขา
กินไหนวะดิ มันกินไหนวะ
กินน้ำแข็งเขาเลยเอากินเลย เอากินน้ำแข็งเขาเลย เรียกแบบแบบ กินน้ำแข็งกับเขาเอาบุตรพ่อใหญ่ มันเอาบุตรหรอกที่ของเนี่ยทำงานเรา กินคู่กับเขา แต่คลิปหนึ่งก็ยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปมันสาระพอกินพระวาเนาะพี่น้องเถอะบางทีไปว่าพบผมจะได้ลงเรื่องกันนาจะเจ็บเดี๋ยวไข่งูใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเดี๋ยวผมกินน้ำไงล่ะ เห็นละ เห็นละ